ขบวนรถธรรมดาที่ สองแปดสี่ จุดสนิทกรุงเทพครับ จี เอ หมายเลข สี่ห้าสามหนึ่ง ครับ ออกจากในชานชาลาที่สองครับ คนมองไม่เห็นชัดด้วย
เสียใหม่เออ พ่อพ่อ
ไปแล้วขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสี่ จุดสนิทกรุงเทพ ออกจากในชานชาลาที่สอง
เพราะว่าตามก่อนได้ ตอนนั้น
ก็ทางงานสถานีต่อไป สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด คลองจันทน์
ไปเลย ใช่ตัวนี้เลย นี่ ใช่ไหม
ราชประพจน์
ใช่ ตัวเดียวกันเลย นี่มีไฟตรงนี้เหมือนกันเลย
พุทโธน
ใช่
มัตตสาร พยากาย
อะไรนะครับ
ถึงไปทางกรุงเทพหัวลำโพงครับ
ไม่แน่ใจว่าอัดรออัดตอนมันส่งเสียงมาหรือเปล่า ไม่ได้อัด เออว่ะพี่ทางรถไฟเกียวโตไม่ได้อัด ไม่ได้ลง story เลย
พี่อัดแบบยาว